ตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน มีสติขึ้นมาก ถ้าเราทำจริงได้ของจริงค่ะ กับพระสงฆ์คุณแม่นัทและคณะชีพี่อาสารวมถึงโยคีทุกท่าน ชื่อชื่อชนัญญาจารัตน์ค่ะ มาที่นี่ ปีนี้เข้าปีที่สิบแล้วค่ะ สิ่งที่ได้ ได้ชีวิตใหม่มันเริ่มเริ่มต้นเพลงเลยอ่ะแบบถ้าไม่มีแม่ไม่มีที่นี่ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนมาถึงวันนี้ ถึงจะตั้งไข่ล้มต้มไข่กินมาตั้งหลายปีแต่ก็เพียรทำให้การใช้ชีวิตมีสติขึ้นมาก ไม่ว่าจะทำอะไรก็พยายามคิดให้ถี่ถ้วน เอาเท่าที่เราทำไหวทำได้ แล้วก็ที่นี่เป็นที่ที่ดีที่สุดเท่าเท่าที่เคยเกิดมาแล้วพบเจอที่นี่แล้วก็อบอุ่น สถานที่และการปฏิบัติทุกสิ่งอย่างทำให้การปฏิบัติเข้าใจได้ง่ายขึ้น ทำให้มีความหมั่นเพียรได้มากขึ้น เรื่องการปฏิบัติก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าเราทำจริงได้ของจริงค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน คณะแม่ชีทุกท่านที่เมตตา สาธุค่ะ
สาธุค่ะ